ทางฝั่งฟ้า คำบายทางอีสาน คิดฮอดตาหวานแฟนอายอยู่บ้านนา บ้านมีเจ้าคือสินั่งมองน้ำตา ยามเมื่อใด อายห้องหวนถึงเดินมอง แนมบนน้ำยองแฟนไปคอยยาม น้อง คือสิกลุ่มใจสับสน ลาก่อนลา อายอีกบ่โดนจะกลับมาหน้ามนอย่ามองมนในหัวใจ อายคิดฮอดเจ้า คือทางคิดฮอดพี่ บ่อยากจากไป น้องพี่อย่าเพิ่งเปลี่ยนใจ มาทำงานจ้างเก็บเงินสู่ขอสมัย มีเงินทองเมื่อไร จะไปสู่ขอเอวบาง นั่งเบิ่งแต่ฟ้าที่ฟ้าเงา เรียงลาย น้ำตาไหลส่วนหัวใจยังอยู่กับนาง ย่านแต่เจ้านั้นเป็นไปเป็นลายตา อายเอิ้นสั่งมา มากับฟ้าอย่าลืม อายเด้อ มาแล้ว แต่ฟ้าที่ฟ้า เรียงลาย น้ำตาไหลส่วนหัวใจยังอยู่กับนาง ย่านแต่เรานั้นเป็นไปเป็นลายตา อายเอิ้นสั่งมา มากับฟ้าอย่าลืมอายเด้อ ขอเสียงกรี๊ดดังๆให้แดนเซอร์หน่อยครับผม ขอบคุณหลายๆครับผม สาวหนึ่งเลย เอา นั่งพักโซมีแห้งสะกอนผู้สาวผู้บ่าวนะครับผม
ครับ ขอประท่านอภัยพี่น้องเด้อจับมือใดครับอยากหอมแก้มไปหอมหลังห้านเด้อ ท่านไหนท่านสิหอมแก้มหัวหน้าห้านตอนหัวหน้าอยู่หน้าห้านตอนนี้แก้มคือสิมุนก็หอมแดงเดี๋ยวมาส่ง นะครับแล้วก็จะดึงมือได้แม่เด้อครับผมค่อยจับ ค่อยบ่ายครับผม
เอาเดี๋ยวแป๊บนึงนะลงมาหาใหม่นะครับขอบคุณครับ
ครับเนี่ยใจเย็นใจเย็นเนี่ย
ครับเดี๋ยวเด้อแป๊บนึงครับแม่บัดนี้ ตัว ก็อยากโตนลงไปหาจะบาทได้เนาะ ครับพี่น้องครับหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรครับขอกราบลงแถบตักพี่น้องชาวศรีสะเกษสุขุสุคนครับผม กราบขอบพระคุณนะครับทีมงานคณะกรรมการการจัดงานนะครับผมผู้หลักผู้ใหญ่ทุกๆท่านเด้อนะครับบ่ว่าสิเป็นท่านนายอำเภอนะครับท่านนายกนะครับท่านรองนายกพ่อกำนันพ่อผู้ใหญ่นะครับทีมงานอบตนะครับผมทีมงานผู้ซอยนะครับทุกๆหน่วยงานนะครับพี่ๆเจ้าหน้าที่ที่ดูแลความสงบในค่ำคืนนี้พร้อมนะครับผมขอบพระคุณที่ฮักและก็เมตตาเสียงวิหคครับให้มาร่วมสมโภชในงานอันยิ่งใหญ่ของพี่น้องในค่ำคืนนี้นะครับขอบพระคุณมากๆแล้วก็ขอบคุณ เจ้าภาพนะครับ เจ้าภาพมื้อนี้มาเซ็นสัญญา3งาน
ครับผม
ศรีสะเกษทั้ง3งานเลยนะครับเสียงวิหคมีงานศรีสะเกษหลายก็มูพี่น้องขอบคุณหลายๆนะครับผม อยู่วัดสากำแพงใหญ่เข้าไปได้ปีนี้นะครับขอบพระคุณมากๆแล้วก็งานหอมแดงนะครับพี่น้องชาวคุ้มค่ำนะครับผมก็ได้ไปอีกขอบพระคุณหลายๆนกพงศกรบ่ได้ยิงนะแม่
ครับ
ผู้ใดอยากกอดอยากหอมไปหาข้างหลัง เข้าใจว่า หอมนาห้านผู้หนึ่งหอมแล้วในอีก10 คนก็สิหอมมันก็ไม่ได้หอมไหมครับ
หัวหน้าครับ หัวหน้า
ครับผม
แม่บางคนเพื่อสิว่าเข้าใจแล้วมันมอแตรถแห่พุ่นน่ะ โอ้ยเนาะ
จังสี่ก็อยากหอมแล้วผมไม่ได้อาบพอน้ำเลย หอมคือเราสิ
เออ
น้ำว่าไหลสิแม่ เอ้ย ว่า
โอ้ยเนาะ
แม่ว่าหอมติแม่คุยติแม่ ขอบคุณครับอาอาย มากอยู่ครับ เอาช่วงนี้นะครับมอบพิเศษผลงานเพลงซาซาให้นะฮะจักหน่อยขอเสียงคนอกหักหลังเวทีนะครับ